เคยมีคนบอกว่ากล้องจะบันทึกความจริงเสมอแต่ในหุบเขาแห่งนั้นมันบันทึกได้มากกว่านั้นมันบันทึกวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว ภาพสุดท้ายที่พวกเขาถ่ายไว้กลายเป็นคำสาปที่ใครเปิดดูจะไม่มีวันได้ปิดอีกเลย ภาพสุดท้ายก่อนชีวิตจะดับในหุบเขา สายหมอกหนาทึบคลุมทั่วหุบเขา ลมหนาวพัดแรงจนได้ยินเสียงหวีดแผ่วเบา พื้นดินชื้นแฉะเหมือนกลืนเท้าของเธอไว้ทุกย่างก้าวเสียงฝีเท้าของตัวเองสะท้อนก้องกลับมาจากผนังหิน อัญชันยกกล้องขึ้นบันทึกภาพเธออยากเก็บภาพพระอาทิตย์ตกเหนือยอดเขาแต่มันกลับไม่เหมือนทุกครั้งท้องฟ้าสีแดงจัดเหมือนเลือดไหลซึมทั่วขอบฟ้าเธอก้มดูจอภาพแต่ในเลนส์กลับมีเงาบางอย่างอยู่ด้านหลังร่างสีดำสูงโปร่งยืนอยู่ไกลๆแม้ไม่มีลมแต่เส้นผมของมันกลับปลิวไหว หัวใจของเธอเต้นแรงเธอหันกลับไปอย่างรวดเร็วเบื้องหลังไม่มีใครมีเพียงต้นไม้ที่ไหวเบาๆกับเสียงใบไม้เสียดสีกันเธอกดชัตเตอร์อีกครั้งเสียงคลิกของกล้องดังชัดในความเงียบแต่ภาพที่ปรากฏกลับไม่ใช่ภูเขาเป็นภาพของตัวเธอเองยืนอยู่ตรงกลางหน้าผาเธอไม่เคยถ่ายภาพตัวเองในมุมนั้นมือของเธอสั่นจนกล้องเกือบหล่น ร่างกายเย็นเฉียบเหมือนเลือดหยุดไหลกลิ่นดินชื้นกับกลิ่นเหล็กคาวลอยปะปนในอากาศเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังช้าแต่ชัดแต่ละก้าวเหมือนกดลึกลงในใจของเธออัญชันกลั้นหายใจมองไปรอบๆเสียงนั้นหยุดลงตรงหลังต้นไม้ใหญ่เธอค่อยๆก้าวเข้าไป มือถือกล้องแน่นจนข้อนิ้วซีดแสงแฟลชวาบขึ้นกลางความมืดในเสี้ยววินาทีนั้นเธอเห็นหน้าใครบางคนใบหน้าซีดขาวเหมือนศพและแววตาที่กำลังมองตรงมาที่เธอหัวใจเธอแทบหยุดเต้นเสียงลมหายใจของใครบางคนดังอยู่ข้างหูใกล้เกินไปใกล้จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นที่รินรดต้นคอเธอพยายามจะก้าวถอยหลังแต่เท้ากลับขยับไม่ได้เหมือนมีบางสิ่งจับไว้ใต้พื้นดินแสงแฟลชครั้งสุดท้ายสว่างวาบขึ้นอีกครั้งในภาพนั้นเธอไม่อยู่แล้วเหลือเพียงเงาดำที่ยืนอยู่ตรงกลางหุบเขาพร้อมกล้องที่ยังเปิดอยู่ และเสียงลมหายใจที่ไม่ยอมหยุดดัง เงาความมืดคืบคลานเข้าปกคลุมทั่วหุบเขา สายลมพัดแรงขึ้นราวกับมีบางสิ่งโกรธเกรี้ยวอยู่เบื้องหลังม่านหมอกอัญชันพยายามขยับตัวแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นความเย็นซึมขึ้นมาจากพื้นดินลามไปจนถึงกระดูกเธอหันมองกล้องที่ยังเปิดอยู่ไฟเล็กๆสีแดงกะพริบที่เหมือนหัวใจของมันกำลังเต้นในจอปรากฏภาพสดจากเลนส์และภาพนั้นไม่ได้แสดงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในกล้องมีเธอยืนอยู่แต่เธอในจอนั้นกำลังยิ้มยิ้มกว้างเกินกว่ามนุษย์ธรรมดารอยยิ้มที่เสแยะจนมุมปากฉีกถึงแก้มเธอก้าวเข้าไปช้าๆมือสั่นเทา นี่มันอะไร เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ภาพในกล้องขยับช้าๆเหมือนอีกตัวของเธอกำลังเดินเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอขยับกล้องออกจากหน้า แต่ภาพนั้นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในจอ อัญชันรู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างดึงสายตาให้มองต่อ เหมือนมีพลังมืดบังคับไม่ให้ละสายตาได้ เสียงกระซิบดังมาจากรอบตัว หลายเสียงพูดพร้อมกันฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่ทุกคำเต็มไปด้วยความโกรธและเศร้า ราวกับหุบเขากำลังร้องไห้ เธอเริ่มได้กลิ่นไหม้ กลิ่นเนื้อไหม้จางๆลอยมาตามลม อัญชันมองรอบๆ และเห็นว่าพื้นดินรอบตัวเริ่มร้อนจนมีควันลอยขึ้น ต้นไม้ที่อยู่ใกล้สุดเริ่มไหม้ ไฟลุกเป็นลำเล็กๆ เหมือนมีมือมองไม่เห็นจุดขึ้นทีละต้น เสียงแตกของกิ่งไม้ดังสะท้อนในอากาศ และในควันนั้นมีเงาเดินวนไปมา เธอพยายามวิ่ง แต่ขาทั้งสองข้างหนักราวกับหิน เธอได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง เสียงแหลมก้องในหัวเหมือนมาจากข้างในกล้องเอง กลับมาสิ เสียงนั้นพูดช้าๆชัดเจน เธอยังไม่ได้ถ่ายภาพสุดท้ายของเธอ อัญชันโยนกล้องทิ้ง แต่เสียงชัตเตอร์ยังดังขึ้นต่อเนื่อง ครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนมีคนกำลังถ่ายเธออยู่จากทุกทิศทาง แสงแฟลชส่องวาบทั่วหุบเขา เธอเห็นเงานับสิบโผล่ขึ้นจากหมอก ร่างสีขาวในชุดนักเดินทางเก่า แต่ละคนถือกล้องไว้ในมือ ดวงตาพวกมันกลวงโบ แต่เลนส์ในมือกลับสะท้อนแสงเหมือนมีชีวิต ทุกสายตาหันมาทางเธอพร้อมกัน ราวกับรอคอยให้เธอกดชัตเตอร์ของตัวเอง อัญชันกรีดร้อง เสียงสะท้อนกลับมานับร้อยเท่า เธอหันหลังจะหนี แต่เบื้องหน้ากลับเป็นหน้าผาสูงชัน ลมแรงพัดจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เสียงฝีเท้าพวกนั้นใกล้เข้ามา กล้องทุกตัวหันตรงมาทางเธอ แสงแฟลชอีกครั้งสว่างจ้า ในวินาทีนั้นเธอเห็นทุกอย่างชัดเจน เงาทุกเงาคือร่างของนักเดินทางที่หายไปในหุบเขานี้ ทุกคนเคยถ่ายภาพสุดท้ายไว้ก่อนตาย และตอนนี้ถึงตาของเธอ อัญชันก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ปลายเท้าแตะอากาศ เสียงกล้องทั้งหมดดังขึ้นพร้อมกัน แสงคาปกคลุมทุกสิ่งรอบตัว แล้วทุกอย่างก็เงียบ เหลือเพียงเสียงกล้องที่ยังบันทึกต่อ จอภาพสั่นเบาๆก่อนค้างไว้ที่ภาพหนึ่ง เป็นภาพของหุบเขาในยามรุ่งสาง มีร่างหญิงสาวยืนอยู่ริมหน้าผา ใบหน้ายิ้มอย่างสงบ และเบื้องหลังมีเงาดำกำลังเกื้อมือมาสัมผัสไหล่เธอ เงานั้นเริ่มขยับช้าๆเข้ามาในกรอบภาพ และแสงสีแดงจากกล้องก็สว่างขึ้นอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกยังปกคลุมหุบเขาเหมือนเดิม เพียงแต่ครั้งนี้มีบางสิ่งเงียบเกินไป แม้แต่เสียงนกก็ไม่ร้อง ทีมกู้ภัย3คนเดินฝ่าพงหญ้าเข้ามา พวกเขาได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อุทยาน ว่ามีนักเดินทางหญิงชื่ออัญชันหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานเย็น และจุดสุดท้ายที่สัญญาณโทรศัพท์ขาดคือบริเวณหน้าผา กล้องของเธอน่าจะยังอยู่แถวนี้ หัวหน้าทีมพูดพลางกวาดไฟฉายไปทั่ว แสงไฟสะท้อนกับหมอกสีเทา เหมือนกำแพงควันที่กลืนทุกอย่างเข้าไป เสียงบางอย่างดังขึ้นจากพุ่มไม้ด้านซ้าย หนึ่งในทีมรีบหันไป มีเพียงกล้องตัวเล็กวางอยู่บนพื้น หน้าจอยังเปิดอยู่ทั้งที่แบตเตอรี่ควรจะหมดไปนานแล้ว แปลกจัง กล้องยังเปิดอยู่เลย ชายคนนั้นพูดพร้อมก้มลงหยิบมันขึ้นมา ทันทีที่นิ้วแตะปุ่มพลังงาน หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมเสียงคลิกเบาๆ ภาพแรกคือท้องฟ้าในยามค่ำสีแดงเข้มเหมือนเลือดแผ่กระจายทั่ว จากนั้นภาพก็สั่นเหมือนคนถือมือสั่นแรง มีเสียงลมหายใจหนักๆแทรกเข้ามาในไมค์เธออยู่ไหน เสียงหญิงสาวในคลิปพูดเบาๆ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ต่อด้วยเสียงฝีเท้าวิ่งแล้วหยุดแล้ววิ่งอีกครั้ง จากนั้นจอก็มืดสนิท หนึ่งในทีมกู้ภัยกลืนน้ำลาย ลองดูภาพสุดท้ายสิ เขากดปุ่มย้อน ภาพสุดท้ายค่อยๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เป็นภาพของหญิงสาวยืนอยู่ริมหน้าผา ใบหน้ายิ้มแต่ดวงตาแข็งทื่อ แสงไฟสะท้อนกับหมอกจนเกิดเงาดำข้างหลังเธอ เงานั้นมีแขนยื่นออกมาจากความมืด นั่นมัน มือใช่ไหม อีกคนพูดเสียงสั่น แต่ยังไม่ทันที่ใครจะตอบ จอกล้องก็กระพริบเอง ไฟสีแดงที่มุมกล้องเริ่มกระพริบที เสียงคลิกดังขึ้นโดยไม่มีใครแตะ ทีละภาพ ทีละภาพ เหมือนมีใครกำลังกดถ่ายอยู่ ทุกคนถอยหลัง หนึ่งในนั้นพยายามปิดเครื่องแต่ไม่สำเร็จ มันไม่ยอมหยุด เขาตะโกน ก่อนภาพในจอจะเริ่มเปลี่ยน ภาพไม่ใช่หญิงสาวอีกต่อไป แต่เป็นภาพของชายสามคนในชุดกู้ภัย ยืนอยู่ในที่เดียวกัน ในท่าทางเดียวกับตอนนี้ที่พวกเขากำลังยืน เฮ้นี่มันภาพเรา เสียงผู้สั่นจนแทบฟังไม่ออก แต่ในภาพนั้นมีบางสิ่งเพิ่มเข้ามาเบื้องหลัง เงาดำสูงโปร่งยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ทุกคนหันขวับไปทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่หมอกกลับขยับเหมือนมีบางสิ่งกำลังเดินผ่าน กลิ่นข้าวเลียดลอยมาแต่จมูก เราต้องออกไปจากที่นี่ หัวหน้าทีมพูด แต่ขณะเขาก้าวเท้า เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นอีกครั้ง ดังจากกล้องที่เขาถืออยู่ในมือ จอภาพสว่างจ้า และภาพใหม่ปรากฏขึ้น ภาพของเขาเอง นอนอยู่บนพื้นหงายหน้าตาเบิกกว้าง มือของเขาสั่นจนกล้องหล่น ทุกคนถอยห่างออกมา เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังขึ้นจากในหมอก เบาๆก่อนจะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ กลับมาสิ ถ่ายให้ครบทุกภาพ เสียงนั้นเอ่ยซ้ำอย่างอ่อนหวาน แต่เต็มไปด้วยความเย็นชา เหมือนเสียงจากคนที่ไม่ใช่คน ทันใดนั้นหมอกทั้งหุบเขาเคลื่อนไหว เหมือนมีชีวิต ลมหมุนแรงจนต้นไม้เอ็นล้ม เสียงแตกของกิ่งไม้ดังพร้อมเสียงกรีดร้อง กล้องที่ตกอยู่บนพื้นหมุนเอง เลนหันตรงไปยังพวกเขา ไฟสีแดงกระพริบอีกครั้ง พร้อมเสียงคลิกที่ไม่มีวันหยุด ภาพสุดท้ายในกล้อง คือเงาทั้งสามยืนอยู่กลางหุบเขา ใบหน้าซีดเผือด และข้างหลังคือหญิงสาวในชุดเดิมของอัญชัน เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่ยิ้ม รอยยิ้มเดิม ยิ้มกว้างเกินมนุษย์ หมอกกลืนพวกเขาหายไปช้าๆ กล้องยังคงบันทึกต่อเนื่อง แสงสีแดงกระพริบอยู่กลางความมืด พร้อมเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ภาพสุดท้ายต้องสมบูรณ์ เธอต้องอยู่ในนี้กับเรา เสียงนั้นค่อยๆเบา จนเหลือเพียงเสียงลมที่พัดวิวผ่านหน้าผา และเมื่อแสงเช้าส่องถึง กล้องถูกพบวางอยู่บนหิน ไม่มีร่องรอยของคน แต่ในหน่วยความจำของกล้อง มีภาพสุดท้ายเพียงภาพเดียว ภาพของหุบเขาที่เงียบสงัด และใบหน้าหญิงสาวที่กำลังมองตรงออกมาจากจอ เหมือนเธอยังยืนอยู่ตรงนั้น รอใครบางคนที่จะถ่ายภาพต่อไป1 สัปดาห์หลังจากนั้น ข่าวการหายตัวไปของทีมกู้ภัยทั้งสามคนเริ่มกระจายไปทั่วเมืองเล็กๆใต้เชิงเขา ผู้คนพูดกันว่าหุบเขานั้นต้องคำสาป ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก แต่ในเช้าวันหนึ่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อธันวา ลูกชายของเจ้าหน้าที่อุทยานที่เคยเตือนทุกคนให้หลีกเลี่ยงพื้นที่นั้น เขาได้รับกล้องดิจิทัลเครื่องหนึ่งส่งมาทางไปรษณีย์ ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงกล่องเล็กๆห่อด้วยผ้าขาวและจะหน้าว่าของเธอคืนมาแล้ว เขาเปิดกล่อง ภายในมีกล้องสีดำเก่ามีคราบโคลนติดอยู่เต็มไปหมด จอแตกเล็กน้อยแต่ยังเปิดได้ เมื่อเขากดปุ่มพลังงาน แสงสีแดงที่มุมกล้องกระพริบขึ้นทันที เฮ้แบตยังมี เขาพึมพำเบาๆ แต่ภาพที่ปรากฏบนจอทำให้เขาแข็งค้าง มันคือภาพของหุบเขา หมอกหนาทึบเหมือนในวันที่ทีมกู้ภัยหายไป และตรงกลางภาพมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดเดินป่าสีเทา ผมยาวปกหน้า และมือที่ถือกล้องไว้แน่น ธันวาขมวดคิ้ว เขาพยายามกดดูภาพถัดไป แต่กล้องไม่ตอบสนอง หน้าจอกระพริบแล้วดับ จากนั้นมันก็เปิดเองอีกครั้ง คราวนี้ภาพในจอไม่ใช่ภาพนิ่ง เป็นวิดีโอ ภาพสั่นเหมือนมีใครถือกล้องเดินอยู่ในป่า ได้ยินเสียงหายใจถี่ เสียงฝีเท้าก้าวบนใบไม้แห้ง และเสียงกระซิบเบาๆว่าใครอยู่ตรงนั้น ธันวาเริ่มรู้สึกไม่ดี เขาพยายามปิดเครื่อง แต่ปุ่มไม่ทำงาน ภาพในวิดีโอเริ่มเปลี่ยน เหมือนคนถือกล้องกำลังวิ่ง กล้องหันไปทางพื้นเห็นเงาเล็กๆ เคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง และในเสี้ยววินาทีมีเสียงกรีดร้อง ภาพดับวูบจากนั้นปรากฏเพียงจอสีดำ แต่เสียงยังคงดัง เสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามา เสียงหายใจแรงขึ้นแรงขึ้น จนรู้สึกเหมือนอยู่ข้างหูของเขาเอง ธันวาสะดุ้งปิดกล้องด้วยแรงทั้งหมด เขาโยนมันลงบนโต๊ะ แต่กล้องกลับเปิดขึ้นเอง ไฟสีแดงกระพริบ แล้วภาพใหม่ก็ปรากฏขึ้น เป็นภาพของเขาเอง ในห้องเดียวกันนี้ ในท่าทางเดียวกับตอนนี้ เพียงแต่ในภาพมีเงาของผู้หญิงยืนอยู่ข้างหลังเขา ธันวาชะงัก เขาหันขวับไปข้างหลัง ไม่มีใครอยู่ มีเพียงลมเย็นแผ่วเบาพัดผ่านต้นคอ เหมือนมีคนเป่าลมหายใจใส่ กล้องยังคงทำงาน มันบันทึกเสียงของเขาที่กำลังหอบหายใจ เสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนผ่านไมค์แต่ในวิดีโอเสียงอีกเสียงหนึ่งดังแทรกเข้ามา เสียงผู้หญิงพูดเบาๆ อย่ากลัวเลย ถึงตาของเธอแล้ว เขาคว้ากล้องโยนใส่กำแพง แต่ทันทีที่มันตกถึงพื้น หน้าจอฉายภาพขึ้นมาอีกครั้ง เป็นภาพของประตูบ้านที่เขายืนอยู่ และมือสีซีดคู่หนึ่งกำลังผลักมันเปิดจากด้านใน ไฟทั้งห้องดับวูบมีเพียงแสงจากกล้องที่ส่องสว่าง เงาในจอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เลนส์จนเต็มทั้งเฟรม เสียงคลิกดังขึ้นครั้งสุดท้าย เช้าวันรุ่งขึ้น แม่ของธันวาเปิดประตูเข้ามา ในห้องเงียบสนิทบนโต๊ะมีเพียงกล้องสีดำวางอยู่ หน้าจอยังเปิด เธอกรีดร้องเมื่อเห็นภาพที่อยู่บนจอ เป็นภาพลูกชายของเธอ ยืนยิ้มอยู่ริมหน้าผา และข้างหลังคือหญิงสาวคนเดิม ที่ทุกคนบอกว่าเป็นอัญชัน หลังจากวันนั้นไม่มีใครกล้าเปิดกล้องนั้นอีก แต่ไม่กี่วันต่อมา มีวิดีโอสั้นๆปรากฏขึ้นบนอินเทอร์เน็ต คลิปนั้นเริ่มต้นด้วยภาพหมอกหนา ตามด้วยเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ และภาพของคนที่ยืนอยู่ริมหน้าผา ก่อนที่ภาพจะดับลง พร้อมข้อความขึ้นว่า ภาพสุดท้ายจะไม่สิ้นสุด จากนั้นผู้ที่ดูคลิปนั้นบางส่วน เริ่มหายตัวไป ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีร่องรอยเดินทาง เพียงแต่ในทุกกล้องที่พบใกล้ที่เกิดเหตุ จะมีภาพสุดท้ายปรากฏขึ้นเหมือนกันทุกเครื่อง ภาพของหญิงสาวในชุดเทา ยืนอยู่กลางหมอก พร้อมกล้องในมือ และรอยยิ้มกว้างที่ดูเหมือนจะมองตรงมาที่คนดู เธอยังคงรออยู่ในหุบเขา รอให้ใครบางคนถ่ายภาพต่อไป หลายเดือนผ่านไป ข่าวเกี่ยวกับคลิปภาพสุดท้ายค่อยๆเงียบลง เว็บไซต์ที่เคยอัปโหลดคลิปนั้นถูกลบหายไปจากทุกแพลตฟอร์ม แต่ผู้คนยังพูดถึงมันในฟอรัมลับ เหมือนเป็นตำนานเมืองที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเต็มๆ เจ้าหน้าที่ไซเบอร์ชื่อรามิว ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบต้นทางของคลิปดังกล่าว เขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่เชื่อในข้อมูลและหลักฐาน เขาจึงเริ่มต้นการค้นหาด้วยความมั่นใจ เขาค้นเจอไฟล์ต้นฉบับในเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกทิ้งร้าง รหัสบอกว่ามาจากกล้องยี่ห้อเดียวกับของอัญชัน วันที่บันทึกตรงกับวันสุดท้ายที่เธอหายตัวไป และมีพิกัดที่ชี้ตรงไปยังหุบเขามรณะ รามิลนั่งอยู่หน้าจอ ไฟในห้องสลัว เขากดเปิดวิดีโอด้วยมือที่นิ่งมั่นคง ภาพเริ่มต้นด้วยหมอกหนา เหมือนทุกครั้งที่มีคนเห็น แต่ครั้งนี้มีบางอย่างแตกต่าง เสียงลมหายใจดังขึ้น ไม่ใช่ของผู้หญิง แต่เป็นเสียงของเขาเอง รามินขมวดคิ้ว เขาเหลียบมองรอบตัว ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากเขา แต่เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง ชัดเจนเหมือนมีใครอยู่หลังกล้องจริงๆ ภาพในหน้าจอเริ่มสั่น เหมือนคนถือกล้องกำลังเดินเข้าใกล้ หมอกค่อยๆจางลง เผยให้เห็นร่างของหญิงสาวในชุดเทา ยืนอยู่ริมหน้าผา เธอยิ้มช้าๆ รามิลรู้ทันทีว่าเธอคืออัญชัน ใบหน้าเดียวกับในรายงาน ในวินาทีนั้นเขาเริ่มหายใจแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะในจอภาพเธอเริ่มพูด เธอเห็นฉันแล้วใช่ไหม เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่มันสะท้อนอยู่ในห้อง เหมือนมีใครพูดข้างหู ภาพขยายช้าๆ จนเต็มหน้าจอ แววตาของเธอสะท้อนแสงสีแดงจากไฟกล้อง และเบื้องหลังเธอคือเงาของคนหลายสิบ นักเดินทาง ทีมกู้ภัย เด็กหนุ่ม ทุกคนยืนเรียงอยู่ในหมอก นิ่ง เงียบ แต่ดวงตาทุกคู่จ้องมาที่เขา รามิลพยายามกดปิดวิดีโอ แต่หน้าจอไม่ตอบสนอง มือของเขาเริ่มเย็น จู่ๆกล้องในห้องก็เปิดเอง ไฟสีแดงที่มุมเลนส์ส่องแสงออกมา ภาพบนหน้าจอเปลี่ยนอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่หมอก แต่เป็นภาพของเขากำลังนั่งอยู่ตรงนี้ในห้องเดียวกัน และด้านหลังเขามีใครบางคนยืนอยู่ เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นหนึ่งครั้ง แสงแฟลชส่องวาบทั่วห้อง ทุกอย่างดับสนิท วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ พบเพียงคอมพิวเตอร์ที่เปิดอยู่ หน้าจอแสดงภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้ ภาพของหุบเขาในยามเช้า หมอกบางลอยเหนือผืนดิน มีร่างชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหญิงสาวในชุดเทา ทั้งคู่หันมายิ้มให้กล้อง และใต้ภาพมีข้อความขึ้นว่า ภาพสุดท้ายสมบูรณ์แล้ว หลังจากวันนั้น ไม่มีใครได้เห็นหรือได้ยินเรื่องของหุบเขานั้นอีก เหมือนมันถูกกลืนหายไปพร้อมกับผู้คนที่เข้าใกล้ แต่บางคืน หากใครเปิดกล้องขึ้นโดยไม่ตั้งใจ บางคนอ้างว่าเห็นหมอกบางๆลอยอยู่ในเลนส์และมีรอยยิ้มเบาๆปรากฏขึ้นในเงามืดของภาพ รอยยิ้มที่เหมือนกำลังเชื้อเชิญ ให้ใครบางคน ถ่ายภาพสุดท้ายของตัวเอง